สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับวันที่ 16 ตุลาคมนะครับว่าในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเหมือนเดิมนะครับยังคงนำเสนอข่าวสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับมีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของท้องถิ่นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับว่าถ้าคิดเป็นตัวเลขของคนที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลายแสนคนทีเดียวนะครับแต่ว่าเรื่องราวข่าวคราวที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับแน่นอนที่สุดนะครับเป็นเรื่องที่คนที่อยู่ในท้องถิ่นยังคงทวงถามกันอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเรื่องของเงินโบนัสของข้าราชการส่วนท้องถิ่นพนักงานท้องถิ่นและก็ลูกจ้างส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับว่าขณะนี้ร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้อยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณประชาประสบดีได้รับปากกับทางคนที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นนะครับว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันพุธแล้วนะครับร่างระเบียบฉบับนี้ก็ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะฮะแต่ว่าผมได้เช็คข้อมูลไปแล้วนะครับว่าทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้ฝ่ายกฎหมายไปยกร่างแก้ไขมาใหม่นะฮะ ซึ่งก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำบางถ้อยคำนะครับที่รัฐมนตรียังคงห่วงกังวลว่าจะมีผลกระทบต่อตัวรัฐมนตรีเองนะครับ ได้มีการแก้ไขมาทั้งหมด3รอบแล้วนะครับแต่ว่า ร่างฉบับนี้ก็ยังไม่ผ่านมือทางรัฐมนตรีไม่ผ่านมือของอธิบดีไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ ผมได้เข้าไปดูใน Facebook ของคุณเชื้อฮั่นจินดานะครับซึ่งเป็น ประธานสมาพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นคนที่พยายามต่อสู้และก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้มาค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากว่าระเบียบฉบับนี้ไม่ออกมานะครับจะมีผลต่อเรื่องของการเรียกคืนเงินโบนัสของข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่มีการจ่ายไปตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาจนถึงปี 2555 นะครับนี่คือ สิ่งที่กำลังเฝ้ากังวลกันอยู่นะครับแล้วก็ห่วงกังวลว่าถ้าหากว่าระเบียบฉบับนี้ไม่ออกมาจะเป็นปัญหากับคนท้องถิ่นนะครับ ผมได้เข้าไปตรวจสอบข้อความในเว็บไซต์ของคุณเชื้อฮั่นจินดานะครับคุณเชื้อได้โพสต์ข้อความไว้น่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นการทวงถามไปยังกระทรวงมหาดไทยว่าระเบียบฉบับนี้อยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับถ้าหากว่าร่างระเบียบฉบับนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับคุณเชื้อฮั่นจินดาบอกว่านี่คือการทำงานที่สอบตกซ้ำซากของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผมขออนุญาตที่จะอ่านให้ฟังนะครับว่าคุณเชื้อฮั่นจินดาได้เขียนข้อความไว้ใน Facebook ของตัวเองอย่างไรนะครับ คุณเชื้อเขียนไว้อย่างนี้ครับว่าบอกว่าทราบว่า ตอนนี้หนังสือยังอยู่ที่ห้องของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ เหลือแค่ท่านลงนามเพื่อที่จะส่งตรงไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาโดยไม่ต้องผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยอีกนะครับและก็ผลของการหารือไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นหน้าที่ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะนำความเห็นเสนอไปยังท่านรัฐมนตรีคำว่าท่านรัฐมนตรีหมายถึงคุณประชาประสบดีนะครับเพื่อที่จะลงนามต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับคุณเชื้อบอกว่าในขั้นตอนของคณะกรรมการกฤษฎีกาคงต้องใช้เวลาในการ พิจารณาประมาณ2อาทิตย์นะครับเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จแล้วก็ส่งกลับมายังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ดังที่ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้รับปากเอาไว้นะครับว่าจะประสานให้จบลงโดยเร็วนะครับ คุณเชื้อยังเขียนข้อที่3นะครับบอกว่าตอนนี้หวังว่าท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นคงจะรีบดำเนินการให้หนังสือฉบับนี้ เร็วขึ้นนะครับ และก็ช่วยเร่งกระบวนการและก็ขั้นตอนให้กระชับขึ้นนะครับ เพื่อให้ทันต่อการลงนามของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับและก็จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการในเดือนธันวาคมเพื่อที่จะได้เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีประชาประสบดีนะครับที่ได้มอบนโยบายและก็รับปากกับชาวท้องถิ่นว่าจะให้เรื่องของโบนัสนี้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นนะครับ คุณเชื้อยังได้เขียนไปถึงข้อที่4นะครับบอกว่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นไม่บริหารจัดการให้สอด ถ้าหากว่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นไม่เร่งรีบในการดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ไม่สนองตอบต่อนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับและก็บอกว่าเท่ากับว่าเป็นการสอบตกซ้ำซากนะครับอันเป็นการบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ คนที่เฝ้ามองและก็ติดตามการทำงานของกรมนี้ ก็คงจะ ติดตามดูนะครับว่าผลงานของกรมนี้เป็นอย่างไรนะครับและก็ค่อนข้าง มีคนติดตามการทำงานของกรมนี้ค่อนข้างจะมากด้วยนะครับถ้าหากว่า ช้าไปฝ่านี้นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับและก็อาจจะหา มาตรการเสนอแนะวิธีการในการเพิ่มประสิทธิภาพของคนที่ทำงานอยู่ในกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อันนี้คุณเชื้อเหมือนกับว่าพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมานะครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานล่าช้าขาดประสิทธิภาพในการทำงานนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะสนองตอบต่อรัฐมนตรีที่กำกับดูแลนโยบายอยู่ได้นะครับที่นะก็เรื่องของการพยายามที่จะทวงถาม ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเรื่องเงินโบนัสของข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับจนถึงขณะนี้ยังไปไม่ถึงไหนนะครับ ก็รออธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับลงนามในระเบียบที่มีการยกร่างหรือว่ามีการแก้ไข ถ้อยความใหม่และก็ส่งไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อที่จะหารือว่าระเบียบฉบับนี้ออกเพื่อที่จะให้มีผลย้อนหลังนั้นได้หรือไม่อย่างไรหรือว่าได้ต้องใช้ถ้อยคำอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาในข้อกฎหมายตามมาในภายหลังนะครับนี่นะฮะคนนี้นะฮะคุณเชื้อฮั่นจินดานะครับซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับนี่นะฮะวันที่ชาวท้องถิ่นเดินทางมาที่กระทรวงมหาดไทยนะครับก็พยายามที่จะทวงถามเรื่องนี้และก็มีการพูดคุยเจรจากันนะฮะ ก็บอกว่า2 สัปดาห์จะต้องแล้วเสร็จนะฮะและก็จะต้องลงนามให้แล้วเสร็จเพื่อที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นด้วยนะครับนี่นะฮะก็อัปเดตให้ได้รับทราบกันนะครับว่าไปถึงไหนอย่างไรนะฮะ จากว่าในเรื่องของเงินโบนัสข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับนี่นะฮะ หนังสือพิมพ์ Komchadluek นะครับหน้า8นะครับหน้า8ฉบับที่วางแผงเมื่อวานนี้นะครับ ก็ลงเป็นสกู๊ปค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับครึ่งหน้าว่าด้วยเรื่องของสมัชชาประชาชนคนในเขตนครหาดใหญ่นะครับนะฮะ เป็นนโยบายของดร.ไพรพัฒโนนะครับสมัยที่เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 2555 นะครับได้แถลงนโยบายว่าต้องการที่ให้เทศบาลนครหาดใหญ่นี้เป็นนครแห่งความสุขนะครับนครแห่งความสุขเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดมีส่วนร่วมในการทำในการแก้ไขปัญหาด้วยกันนะครับนี่นะฮะ ล่าสุดนะครับก็ได้มีการจัดตั้งองค์กรขึ้นมาองค์กรหนึ่งนะครับที่เรียกว่าสมัชชาประชาชนคนนครหาดใหญ่นะครับ มีการไปเชิญบุคคลสำคัญนะครับที่เคยมีบทบาทในกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคุณสมพรใช้บางอย่างนะครับซึ่งเป็น อดีตก็คือเคยอยู่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเคยเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เคยไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับไปเชิญคุณสมพรใช้บางอย่างมาเป็นประธานสมัชชาประชาชนคนหาดใหญ่นะฮะนี่นะครับก็วันก่อนได้มีการประชุมร่วมกันนะครับของคนที่ถูกเชิญให้มาเป็นสมัชชาของประชาชนคนหาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะมาปรึกษาหารือกันว่า นครหาดใหญ่มีปัญหาอะไรบ้างจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไรนะครับ ผมอยากจะไล่เรียงให้ท่านผู้ชมได้ฟังนิดนึงครับว่าที่ประชุมของสมัชชาประชาชน คนในเขตนครหาดใหญ่นั้นมีการนำเสนอประเด็นปัญหาอย่างไรเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเท่าที่ทีมข่าวของเรานะครับ คุณสมชายสามารถไปติดตามข่าวนี้มานะครับมาเขียนสกู๊ปแล้วก็มารายงานให้ทราบนะครับประเด็นปัญหาที่ในที่ประชุมของสมัชชาประชาชนคนนครหาดใหญ่มีการพูดคุยกันนะครับมีอยู่ 5-6 ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจการเงินและการคลังนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของการศึกษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือด้านสุขภาพอนามัยและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ประเด็นที่ 4 ก็คือเรื่องของสวัสดิการและชุมชนนะครับ ประเด็นที่ 5 ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน และก็ปัญหาการจราจรนะครับ ประเด็นที่ 6 ก็คือด้านความมั่นคงและเรื่องของสาธารณภัยทั้งหลายนะครับนี่นะฮะมีอยู่ 5-6 ประเด็นนะครับที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของนครหาดใหญ่นะครับที่จะต้องผลักดันไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไปในอนาคตนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับแน่นอนที่สุดว่า หาดใหญ่คือรูปแบบการปกครองที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็เป็นเทศบาลนครหาดใหญ่นะฮะโดยตอนนี้มีคุณไพรพัฒโนเป็นนายกเทศมนตรีอยู่นะฮะแต่คุณไพรก็มีปัญหาเรื่องของ การที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าการเลือกตั้งนั้นมีเข้ามาสู่ตำแหน่งโดยชอบหรือไม่อย่างไรนะฮะ เอาจากพื้นที่ของหาดใหญ่นะครับผมจะไปที่จังหวัดตรังนะครับไปที่จังหวัดตรังเพราะว่า อย่างที่บอกในรายการอื่นๆนะครับว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับในเขตพื้นที่เทือกเขาบรรทัดนะฮะเทือกเขาบรรทัดเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังและก็พื้นที่ของจังหวัดสตูลนะครับและก็วันก่อนก็เกิดน้ำไหลบ่าเข้าไปท่วมในเขตพื้นที่ของจังหวัดตรังอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ล่าสุดนะครับก็เกิดปัญหาว่าคนที่เลี้ยงปลาอยู่ในกระชังนะครับเลี้ยงปลาอยู่ในกระชังนะครับในเขตพื้นที่อบต.วังวนนะฮะในเขตพื้นที่ของ อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับเลี้ยงปลาก็หลายชนิดด้วยกันนะครับทั้งปลากระพงนะฮะ แล้วก็ปลาเก๋านะครับเลี้ยงไว้ในกระชังนะฮะนี่ฮะปลาก็ทยอยตายไปเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็คนที่เลี้ยงก็บอกว่าต้องเจอปัญหากับการขาดทุนแน่ๆนะฮะก็เข้าใจว่าน่าจะเกิดจากการที่ปลาเนี่ยตื่นตระหนกตกใจกับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าไปมากพอสมควรแล้วก็ปลานอกน้ำตายนะครับเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะครับคุณประภาพันธ์กันตังพันธ์นะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่วังวนนะฮะก็เดินทางไปตรวจสอบดูนะครับว่าสาเหตุของปลาตายเป็นอย่างไรและก็จะช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้างนะครับผมจะคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังวนนะครับคุณประภาพันธ์กันตังพันธ์นะฮะสวัสดีครับท่านนายกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านนายกได้ไปตรวจสอบดูแล้วตอนพื้นที่ตรงนี้มีคนเลี้ยงปลากระชังเยอะไหมฮะ
ก็ตอนนี้สำหรับในพื้นที่ตำบลวังวนนะคะ ก็มีเกษตรกรที่เลี้ยงปลาในกระชังอยู่ก็ประมาณ 30-40 รายค่ะ
ครับ30 ถึง 40 รายเลี้ยงปลากระพงเลี้ยงปลาเก๋าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ มีเป็นปลาเก๋าแล้วก็ปลากระพงขาวกับปลากระพงแดงค่ะ
อ๋อฮะเท่าที่ไปตรวจสอบดูเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมี ชาวบ้านที่ประสบปัญหาเรื่องของปลาตายเนี่ยเยอะไหมฮะ
ก็เยอะค่ะ ตอนนี้ก็ปริมาณปลาทั้งหมดที่เลี้ยงกับที่เริ่มทยอยตายนี่ก็ประมาณ 40-60% แล้วค่ะเกินกว่าครึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ 40 ถึง 60%
ค่ะ
อืมเอาอันนี้พอจะทราบสาเหตุไหมครับว่าสาเหตุที่ปลาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ตายเนี่ยเกิดจากอะไร
ค่ะก็ก่อนหน้านี้ประมาณ2 สัปดาห์ค่ะก็คือมีฝนตกหนัก
อืม
แล้วก็น้ำไหลหลากลงมาแล้วก็ปริมาณน้ำที่ลงมาเนี่ยเยอะมากเยอะพอสมควรแล้วก็ทำให้สภาวะแล้วก็สภาพน้ำนะคะความเค็มเนี่ยมันลดลงแล้วก็ปลาปรับตัวไม่ทันก็เลยทำให้ปลาเนี่ยช็อกอะค่ะ
อืม อืมคือปลาชกน้ำ
ค่ะปลาช็อกน้ำก็คือปรับตัวไม่ทันนะคะ
อืมปลากระพงกับปลาเก๋าที่เลี้ยงไว้เนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นน้ำยังไงนะฮะ
ก็ความเค็มที่เหมาะสมอะค่ะ
อืมความเค็มต้อง
นี้น้ำค่ะน้ำฝน ลงไปมากทำให้สภาพของมันเป็นน้ำจืดเยอะอะค่ะ
อืมน้ำจืดเยอะเกินไปทำให้น้ำเนี่ยปริมาณความเค็มเนี่ยไม่พอที่จะให้ปลาเหล่านี้อยู่ได้
ค่ะ
อืมอืมครับตอนนี้ลงไปดูแล้วเนี่ยความเสียหายเยอะไหมฮะ
ก็ความเสียหายคือเห็นแล้วเป็นเรื่องที่เครียดแล้วก็น่าตกใจมากเพราะว่าในกระชังเนี่ยปลาก็ลอยขึ้นมาเต็มแล้วก็ทุกวันทุกวันก็บางกระชังเนี่ยเลี้ยงไว้เป็นพันตัวตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณสัก100-200
อืม
ตัว
โอ้
บางรายนี่เลี้ยงประมาณ 6,000 ตัวก็ตายไปแล้วประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ตัวค่ะ
อืมครับ ทีนี้เมื่อลงไปดูแล้วพบว่าชาวบ้านเดือดร้อนจะช่วยชาวบ้านในการที่จะดูแลและก็แก้ไขปัญหาอย่าง